รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองนะคะที่เรามาจัด Art Corner ให้กับทางถนนชาร์เตอร์ ให้กับชุมชนชาร์เตอร์สำหรับเป็นถนนคนเดินนะคะ แต่เป็นเรื่องของ Street of Art โดยเฉพาะค่ะ ได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะ หมายความว่าแม้ฝนฟ้าบางทีอาจจะมีฝนหล่นมาบ้าง แต่ว่านักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนก็ไม่ได้ท้อถอยนะคะ ก็นั่งคอยโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆศิลปินที่มาแสดงในเรื่องของดนตรีมาศิลปะต่างๆ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ sketcher ต่างๆที่มาก็ก็นักท่องเที่ยวดีค่ะ แล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่าถนนพังงาเนี่ยค่ะ คนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถามพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าขายได้ดีค่ะ แล้วทุกคนก็มีความสุขกับการที่เราได้เปิดถนนคนเดินชาร์เตอร์ครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นเป็นเมืองที่เราจะต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ บอกแล้วค่ะว่าภูเก็ตของเราพร้อมที่เราจะขับเคลื่อนไปสู่การเป็นเมืองศิลปะแห่งการสร้างสรรค์นะคะ Creative City ของเรามาร่วมกันขับเคลื่อนเมืองภูเก็ตไปด้วยกันนะคะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์